ตั้งแต่มือถือ Samsung เปิดตัวออกมานะฮะ Galaxy S20 Series เนี่ยเป็นมือถือของ Samsung ที่เขาบอกว่าเน้นเรื่องวิดีโอ เน้นเรื่องกล้องมากที่สุดนะฮะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็สามารถที่จะถ่ายวิดีโอเป็น 8K นะครับ แล้วก็กดถ่ายครั้งเดียวเนี่ยสามารถจะถ่ายเป็น Single Take ได้หมายความว่าจะสามารถกดทีหนึ่งปุ๊บได้หลากหลายมุมที่ทำให้เราได้หลากหลายมุมมอง หลากหลายภาพหลากหลายอารมณ์เลยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นมือถือที่ใช้ในการ Create สร้างสรรค์ทั้งวิดีโอทั้งภาพถ่ายนะฮะ และนี่คือ Samsung Galaxy S20 Plus ซึ่งอยู่ในมือผมแล้วนะครับ สำหรับการถ่ายวิดีโอ 8K นะฮะ หลายคนก็สงสัยว่าถ่ายทำไม 8K นะฮะ แต่จะบอกว่าถ้าเกิดเราถ่ายวิดีโออ่ะแล้วณ moment หรือว่าช่วงเวลาหนึ่งครับ เราอยากจะได้ภาพที่เป็นภาพนิ่งอะฮะ เราสามารถ capture ภาพนิ่งด้วยความละเอียดที่ 33 ล้านพิกเซลเลยนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยการที่ถ่ายวิดีโอที่มีความละเอียดสูงๆนะครับ แล้วเราได้ภาพที่มีขนาดใหญ่เนี่ย เราสามารถที่จะเอามาหรือเอามาใช้งานอื่นๆได้มากกว่าเดิมนะฮะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็จะรองรับการถ่ายวิดีโอ 8K เป็นกล้องหลังนะครับ แล้วก็กล้องหน้าถ่ายวิดีโอเป็น 4K ได้นะครับ ซึ่งกล้องหลังเนี่ยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่อยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์นะครับ ก็คือสามารถใช้งานได้ทั้งวันเลยนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งตัวนี้ครับจะมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า Wireless Power Share ครับ ซึ่งอันนี้มันสามารถที่จะเอามือถือหรืออุปกรณ์อื่นที่ชาร์จไร้สายเนี่ยมาแปะข้างหลังได้นะครับ ตอนนี้เราเข้ามาที่ Wireless Power Share นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นฟีเจอร์ที่ทำให้เราเอามือถืออีกเครื่องหนึ่งครับ อันนี้จะเป็น Galaxy Note 5 นะครับ ซึ่งเอาอันเนี้ยมาแปะด้านหลังนะครับ หันด้านหลังโทรศัพท์เนี่ยให้กึ่งกลางเนี่ยติดกับด้านหลังอุปกรณ์นะครับ หมายถึงว่าแปะอย่างนี้นะครับ แปะแบบนี้นะฮะสังเกตนะฮะบนหน้าจอนี้ นี่ครับ เริ่มชาร์จแล้วนะฮะก็จะเป็นแบบชาร์จไร้สายได้เลยนะฮะซึ่งหน้าจอตรงนี้มันก็จะมีขึ้นตรงนี้นะฮะเรื่องของการชาร์จไร้สายนะฮะซึ่งตัวมันแบตเตอรี่เยอะนะครับ แล้วก็สามารถที่จะชาร์จแบตเตอรี่ให้อุปกรณ์อื่นๆได้ด้วยเลยนะถ้าตัวนี้ครับมันมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า Bright Night นะครับหมายความว่าแม้ว่าแสงจะน้อยนะครับ มันก็สามารถที่จะถ่ายได้ดีโดยที่อาศัยการถ่ายหลายๆภาพแล้วมาซ้อนกันนะครับ เพื่อที่จะให้ได้ภาพที่ดีที่สุดเลยนะอันนี้ก็เป็นฟีเจอร์หนึ่งที่ทำให้เนี่ยเวลาเราใช้มือถือถ่ายรูปอะครับ มันพัฒนาตัวเองขึ้นมาแล้ว แล้วมันตอนนี้มันเทียบเท่ากับกล้องโปรได้เลยนะฮะอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับ อันนี้เขาจะเรียกว่า Space Zoom นะครับ ซึ่ง Space Zoom เนี่ยหมายความว่ามันสามารถที่จะซูมนะครับ เวลาเราถ่ายปุ๊บเนี่ย มันสามารถที่จะซูมได้นะฮะ สำหรับ S20 Plus นะครับ ก็สามารถที่จะซูมได้สูงสุดถึง 30 เท่าเลยทีเดียวนะครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นการซูมเข้าไปนะครับ ที่กระเป๋าที่อยู่ตรงนู้นเลยนะครับ พูดกันมาเรื่องของการถ่ายวิดีโอนะฮะ ก็ต้องบอกว่า Super Steady เนี่ยเป็น ฟีเจอร์เด็ดๆเลยของ Samsung นะครับ เพราะว่าใครที่จะถ่ายวิดีโอเนี่ย แล้วยกมือถ่ายแบบเนี้ย มันจะรู้สึกว่าวิดีโอมันสั่นไหว ฉะนั้นเนี่ย Samsung เขาก็เลยมีเขาเรียกว่าโหมดวิดีโอที่เป็น Super Steady ครับ ซึ่ง Super Steady เนี่ยมันก็คือสามารถที่จะทำให้เราถ่ายวิดีโอได้แบบไม่สั่นไหว แม้ว่าเราจะวิ่งตาม นะครับ วิ่งตาม แล้วก็วิ่งตามถ่ายอย่างเงี้ย คือมันจะ ไม่สั่นไหวไม่กระตุกไม่สะดุดเลยนะฮะ คือนิ่งเลยเหมือนกล้องโปรอ่ะ อันเนี้ย คือดีมากๆเลยครับ เพราะว่ารุ่นเนี้ยมันก็มีฟีเจอร์ในการถ่ายวิดีโอเขาบอกว่าถ่ายวิดีโอได้ดีที่สุดเลยนะครับ และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีฟีเจอร์ที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าจอที่สามารถปรับหน้าจอเป็น 120 เฮิรตซ์ได้นะฮะซึ่งเวลาเราเล่นอะไรที่มันมีการ สลับสับเปลี่ยนอะไรบ่อยๆครับ หรือว่ามีการเคลื่อนไหว มันก็จะ smooth ขึ้น มันจะลื่นขึ้นนะฮะ อันนี้คือข้อดีของหน้าจอที่เป็น 120 เฮิรตซ์อีกอันนึงนะครับ อันนี้มันก็คือสามารถที่จะ สแกนใบหน้านะฮะ นี่เลยปลดล็อกใบหน้าได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็อีกทางหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นการสแกนนิ้วนะครับ เราสแกนนิ้วนะครับปั๊บนี่ครับ เสร็จแล้วครับรวดเร็วมากนะฮะ อีกอันหนึ่งนะฮะ วันนี้เรามี Dark Mode ใช่ไหมครับ เราก็สามารถที่จะปรับจอนะครับ จากตรงเนี้ย เป็นโหมดที่เป็น Dark Mode ได้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นฟีเจอร์ที่ มันทำให้เราถนอมสายตาในการมองทำให้เราไม่ปวดตาเวลาใช้งานได้ เป็นเวลานานๆนะครับ อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจนะครับ มาดูเรื่องราคากันดีกว่าครับสำหรับ Galaxy S20 นะครับ จะมีราคาอยู่ที่ 28,900 บาท S20 Plus จะอยู่ที่ 31,900 บาท แล้วก็ S20 Ultra 5G นะครับ จะอยู่ที่ 39,900 บาทครับ และตอนนี้นะครับก็อยู่กับ โปรโมชั่นของ TrueMove H นะฮะ ซึ่งทำให้เป็นเจ้าของ Samsung Galaxy S20 Series ได้ในราคาที่ลดสูงสุด 12,000 บาท โดยที่จะได้ร่วมเป็น True First 5G Citizen สามารถทดลองใช้ True 5G บนเครือข่ายอัจฉริยะฟรีได้ถึง 31 ธันวาคมสิ้นปีนี้เลย พร้อมรับสิทธิพิเศษมากมายนะครับ คนที่ย้ายค่ายลด 1,000 บาทนะครับ ถ้าเกิดคุณมี True Point True Point ได้มายังไง ทุกครั้งที่คุณเติมเงินจ่ายบิลนะครับ ซื้อแพ็คอะไรก็ตามเนี่ย ปกติต้องเติมเงินแล้วถึงซื้อแพ็คใช่ไหมฮะ มันก็จะได้ True Point ครับ ซึ่งปกติแล้วอ่ะใน 25 บาทจะได้ 1 Point สิ่งสำคัญก็คือถ้าคุณมีอยู่ 5,000 True Point นะฮะ ก่อนหน้านี้เราก็เอ๊ะจะมี True Point จะไปทำอะไรนะครับ แต่วันนี้ครับ True Point คุณมีความสำคัญมาก เพราะว่าสามารถเอา 5,000 True Point มาเป็นส่วนลด 2,000 บาทนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าลำโพงอัจฉริยะนะครับ หรือ Google Nest นะฮะชื่อมันก็คือเป็น Google Nest Mini นะฮะซึ่งจะเป็นโปรโมชั่นนะครับที่ทาง TrueMove H เนี่ยก็ร่วมกับ Samsung นะครับ ก็จัดโปรนะครับ ตัวนี้นะครับปกติเนี่ย Google Nest Mini เนี่ยราคา 2,290 บาท เครื่องศูนย์ไทย เมนูภาษาไทยนะครับ พูดไทยนะครับ สั่งเสียงไทยเนี่ย แต่ถ้าเกิดซื้อพร้อมกับ Samsung เนี่ย มันจะเหลือ 555 บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะได้กล่อง True ID นะครับ เขาบอกว่าแลกซื้อกล่อง True ID TV ในราคาเพียง 555 บาท จากปกติ 2,490 บาทครับ และถ้าเกิดใครดู Netflix นะครับ บอกเลยว่าดูไม่อั้นนาน 12 เดือนคำว่าไม่อั้นหมายถึงว่าไม่เสียค่าเน็ตไม่หักเน็ต แต่ว่าค่า Netflix คุณก็จ่ายปกตินะครับหมายถึงว่าค่าบริการรายเดือนก็จ่ายไป คนที่สมัครแพ็กเกจรายเดือน 699 ขึ้นไปนะครับ และจะต้องเป็นสมาชิกบริการสตรีมมิ่งของ Netflix ด้วย แสดงว่า จะต้อง สมัครแพ็กเกจแหละ คุณก็สมัครแพ็กเกจอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่หักเน็ตนะฮะ ก็คือ ฟรีไม่อั้น คุณก็ดูไปเถอะ คุณไม่ต้องไปกลัวเปลืองเน็ตเลย ใช้งานได้สบายๆนะครับ อีกอันหนึ่งถ้าเกิดคุณใช้ TrueMove H 12 เดือนนะครับ TrueMove H รายเดือน มีอายุการใช้งาน 12 เดือนขึ้นไปนะครับ ไม่ต้องชำระค่าบริการล่วงหน้าปกติมือถือเนี่ย เวลาเราซื้อพร้อมเครื่องอ่ะ มันจะมีค่าบริการล่วงหน้า สมมุติว่าค่าเครื่อง 20,000 ค่าบริการล่วงหน้า 5,000 อย่างเงี้ย แล้วไอ้ 5,000 เนี่ย มันจะเป็นส่วนลด 500 บาท นาน 10 เดือนแบบนี้ครับ แบ่งจ่ายเหมือนกับไปจ่ายไปล่วงหน้า แล้วก็เอามาหักนะฮะ ทีเนี้ยไอ้ที่หักเนี่ย มันก็เป็นส่วนลดสมมติว่าเราสมัครแพ็กเกจ 1,499 ใช่ป่ะ มันก็จะกลับมาเป็นส่วนลดสุดท้าย 10 เดือนแรกคุณจะจ่ายแค่ประมาณ 1,100 ถ้าเกิดไม่ใช้เกินโปรก็จ่ายเท่านี้ มันก็จ่ายถูกกว่าโปรปกติที่ต้องจ่าย 1,499 นั่นเองนะครับ อีกอันนึงนะครับ ดูฟรี True Premier League ตลอดฤดูกาล 2019/2020 ผ่านแอป True ID นะครับ ส่วนใครที่อยากจะผ่อนนะครับ ก็ ผ่อน 0% นานสูงสุด 48 เดือนด้วยกันนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองดูที่ True Shop หรือไม่ก็ดูที่ลิงก์ข้างล่างนี้นะครับ แต่ว่าทุกวันนี้เราซื้อมือถือนะครับ พร้อมโปรเนี่ย มันมีความคุ้มค่ามีสิทธิพิเศษมากมายนะครับสำหรับใครสนใจลองพิจารณาดูกับการซื้อพร้อมแพ็กเกจของ TrueMove H นะฮะยิ่งใครใช้ TrueMove H อยู่แล้ว 12 เดือนนะครับ ไม่ต้องจ่ายล่วงหน้าเลยนะฮะก็เหมือนกับ เราผูกโปรครับ เราก็ไม่ต้องจ่ายล่วงหน้านะฮะแล้วก็ได้ค่าส่วนลดค่าเครื่องไปนะครับ อันนี้คือเป็นข้อดีสำหรับคนที่ใช้งานอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะมีลำโพงอัจฉริยะใช้ที่บ้านนะครับ Google Nest Mini นะฮะ ของแท้ของศูนย์นะครับ รองรับภาษาไทยนะครับ นี่แหละ 2,000 กว่าบาทเหลือ 555 บาท เมื่อซื้อคู่กับ Samsung Galaxy S20 Series นะครับ รับรองว่าคุ้มแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน ขอตัวไปก่อน แล้วก็ใครสนใจรุ่นไหนก็ ลองพิจารณาดูไปดูที่ทูท็อปได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณที่ตามแล้วก็สวัสดีครับ